ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าหลายคนก็จับตามองนะครับเรื่องราวของคุณเบียร์แล้วก็คุณตั๊ก
อืม
นะครับคือก่อนหน้านี้อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านทองชื่อดังนะครับแล้วหลังจากนั้นมีการขายทองออกไปแล้วปรากฏว่าคนซื้อทองไปแล้วเนี่ยก็ไปขายที่อื่นเนี่ยไม่ได้
อืม
นะฮะสุดท้ายนี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่มันเรียกว่าแตกแขนงออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าทั้งป๋าเบียร์นะครับแล้วก็ทางคุณตั๊กเองเนี่ยก็ ถูกตำรวจเนี่ยนะครับบุกเข้าไปจับที่บ้านนะครับตามหมายจับเมื่อวานนี้นะครับจากทางปคบก็คือสอบสวนกลาง นะครับก็เดี๋ยวจะได้ลองดูภาพนะครับที่ไปจับเมื่อวานนี้ลองดูนะฮะ นี่เป็นภาพนะครับของเมื่อวานนี้นะฮะ ไปจับตามหมายจับนะครับผู้ชมครับ ในระหว่างที่ได้มีการนำทั้งสองท่านเนี่ยนะไปที่สอบสวนกลางก็จะเห็นนะครับว่าทางตำรวจเองได้มีการยกตู้เซฟตู้หนึ่งเนี่ยออกไปด้วย ลองดูนะฮะจะมีตู้เซฟ
อืม
เอาตู้เซฟไปด้วยเรามีภาพตู้เซฟเนาะ เนี่ยนะครับก็ไปที่สอบสวนกลางครับตำรวจใช้เวลาทั้งคืนนะฮะในการ สอบสวนนะครับแล้วก็ พูดคุยเนี่ยนะฮะนี่คือตู้เซฟนะครับ
อ๋อมีการยกตู้เซฟไปด้วย
ตู้เซฟนี่อืม อืม
เนี่ยนะครับ ทีนี้ประเด็นหลักๆเนี่ยนะครับตำรวจเองได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น4ข้อกล่าวหา นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็น4ข้อกล่าวหาที่เรียกว่าไล่เรียงกันไปเลยละครับ มันเริ่มมาจากเรื่องของสลาก
อืม
นะฮะที่มีการห้อยไว้ที่ทองเนี่ยมีการยืนยันนะครับสลากไม่มีเสร็จปุ๊บก็เลยไปเข้าเรื่องของการโฆษณาเกินจริงนะฮะพอมีสลากไปเข้าโฆษณาเกินจริงก็จริงเสร็จปุ๊บขายที่ไหนขายในออนไลน์ก็โดนพรบคอมพรบคอมเสร็จเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไปต่อเนื่องเป็นฉ้อโกงประชาชน
อืม อืม
มันก็ไล่เป็น step step แบบนี้ไปนะครับ สอบทั้งคืนครับวันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาตอนเช้าเองเนี่ยทางฝั่งของ เราทางฝั่งคนดูแลของคุณเบียร์คุณตั๊กก็ได้มีการซื้อ
อืม ข้าวมันไก่ใช่ไหมฮะ
พวกข้าวมันไก่ต่างๆนานาเนี่ยเขาไปให้กินนะครับแล้วก็จะมีทางการทำการยื่นการประกันตัวในวันนี้ ปรากฏล่าสุด เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ ศาลไม่ให้ประกันตัวนะครับ
อ๋อไม่ให้ประกันตัว
ไม่ให้ประกันตัวนะครับอันนี้คือข่าวล่าสุดเลยคือไม่ให้ประกันตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอฝากผัดต่อไปนะครับคือเพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปเนี่ยคือถ้าเกิดเราจะคิดเป็นตัวเลขนะฮะ ผัดหนึ่งมัน7วันนะครับผัดหนึ่งเนี่ย7วันรู้สึกว่ามันจะได้ประมาณสัก กี่ผัด7ผัดตอนนี้รวมๆแล้วเนี่ยนะทั้งหมดประมาณ84วัน84วันที่เขาเนี่ยจะต้องอยู่ใน ในคุกอะแต่จริงๆเขาสามารถที่จะประกันตัวได้ทุกวันนะยื่น
อ๋อเขาประกันตัวได้ทุกวัน
จะยื่นได้ตลอด
ไม่เขายื่นประกันตัวได้ทุกวันแต่สุดท้ายมันก็คงจะเหมือนเดิมอะเหมือนกับตอกตะปูเหมือนเดิมที่เดิมอะ
อืม อืม
เพราะว่าเชื่อว่าศาลก็คงจะไม่ได้มีการให้ประกันเพราะว่าหนึ่งเนี่ยอัตราโทษเนี่ยค่อนข้างจะสูง แล้วสองเนี่ยมันมีเรื่องของพฤติกรรมที่ยังหาทรัพย์สินบางอย่างไม่ได้น่าจะมีการเคลื่อนย้ายก็กังวลใจว่าถ้าเกิดว่าให้ประกันตัวไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเคลื่อนย้ายทรัพย์สินอีก
อืม
นะครับรวมถึงผู้เสียหายเองก็ทยอยมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่า ทางตามกฎหมายแล้วเนี่ยใน 84 วันนี้นะฮะตำรวจเองก็ต้องทำเรื่องสำนวนสั่งฟ้อง นะครับไปที่ศาลเนี่ยแหละฮะ ที่อัยการต่างๆนานาเนี่ยเพื่อให้เป็นประเด็นตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็ วันนี้เชื่อว่า อย่างมากสุดคือ 84 วันตอนนี้เขาต้องอยู่ในเรือนจำอยู่ในคุกอะ
84 วัน
84 วัน เพราะแต่ละผัดแต่ละผัดไง
เป็นผัด
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ลองคิดดูสิ สมมตินะ
ก็คือเกือบ3 เดือนเนี่ยแหละถูกต้องไหมฮะ
ก็คือ รู้สึกว่าจะ10ฝากเนี่ย10ผัดหนึ่งเนี่ย12 วัน
ค่ะหนึ่งฝากได้12 วัน
12 วัน12 วันมัน 7 ผัด
เจ็ดได้7 ครั้ง
7 ครั้งก็84 วัน
ค่ะ
ถูกไหม
เจ็ด
ถูกไหม
ถ้า12 วันก็คือ
ผัดหนึ่งเนี่ย
ครั้ง
12 วัน
84ใช่ไหมคะ
แล้วมันผัดได้ทั้งหมด7ผัด รวมก็84 วัน
84วันค่ะ
ถูกไหมฮะอ่ะเพราะฉะนั้นตามนั้น
อืม
น่าจะอยู่เนี่ย84 วันในนั้นแล้วหลังจากนั้นตำรวจก็ต้องมีการทำเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยสั่งฟ้องภายใน84 วันนี้แหละ
อืม
นะครับ มันเป็นตามกฎหมายเป็นแบบนั้นเลย เนี่ยฮะ แต่ทีเนี้ยประเด็นสำคัญเนี่ยวันนี้ มันจะมีเรื่องของ พอสองคนนี้ไปอยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ยนะฮะ เรื่องต่อมาที่มันจะลำบากก็คือว่าใครจะเป็นคน manage เงินในการที่คืนให้กับลูกค้า
เออจะคืนเงินลูกค้า
เพราะตอนนี้ลูกค้าก็ยังไปคืนเงินที่ร้าน
ถูกไหมฮะ
เข้าหน้าจ้ะ
กันอยู่
ทีเนี้ย พอถ้าเกิดเราไล่เป็น step นะเราไล่เป็น step นะ ถ้าเกิดว่าสองคนนี้ติดคุกอยู่นะครับคนจะ manage เงินเนี่ยจะเป็นใครใครจะเป็นคนไปเบิกเงินแล้วก็เอามาให้กับทางลูกค้าพอไม่มีตรงนั้นลูกค้าก็จะเพิ่มมากขึ้นทับมากขึ้นทับมากขึ้นพอไม่ได้เสร็จปุ๊บ
เออ มันจะกลายเป็นก้อนใหญ่
ก็ไอ้ก้อนใหญ่มันไม่เท่าไหร่หรอกมันจะกลายเป็นว่าลูกค้าก็จะกลายเป็นผู้เสียหาย
อืม
ผู้เสียหายก็จะมีการไปแจ้งความเพิ่มอีกเพราะตัวเองไม่ได้ตังค์
อืม
อืม
ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แน่นอนว่า ผู้เสียหายจะเพิ่มมากขึ้นกรรมของการกระทำความผิดก็จะมีการเพิ่มมากขึ้นอีก
อืม
ถ้าจำนวนผู้เสียหายเพิ่มขึ้นเรื่อย
ถูกต้องมันก็จะเป็นไปตามระบบของมัน เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องจับตาดูให้ดีๆว่าตกลงจะเป็นยังไง
ๆเขาบอกว่า
นะครับ ทีเนี้ย ผมมีโอกาสได้คุยกับทางฝั่งของตำรวจปคบเนี่ยนะครับท่านก็บอกเลยบอกว่า ผมก็ถามถึงทรัพย์สินนะฮะตอนที่ได้มีการบุกเข้าไปที่บ้านเนี่ยไปจับเนี่ยว่ามีอะไรอยู่บ้างไหม นะครับคืออย่างเช่นกระเป๋าเนี่ย Hermès นู่นนี่นั่นใบหนึ่ง8-9 ล้านเนี่ยนะไม่
อ๋อไม่มีของแล้ว
มีนะฮะไปถามว่ารถเนี่ยยังมีอยู่ไหมมีบางคันบางคันไม่อยู่แล้ว
อืม
ไม่รู้ไปไหน ถามว่าเงินที่เขามีการมาตั้งอยู่
อืม
เป็นแบบเป็นร้อยล้านอะนะเป็นร้อยล้านนั่นอยู่ไหมเจอไหมไม่เจอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เรื่องเงินเนี่ยทางฝั่งของตำรวจได้มีการสอบปากคำทางฝั่งของสองคนนี้ไปแล้วเขาก็ให้ปากคำไว้ในสำนวนแล้วแต่ตำรวจยังบอกไม่ได้ นะครับ ส่วนนาฬิกา
ค่ะ
ไม่มี
ไม่เหลือแล้วอะไร
ยัง หาไม่เจอ
ยังหาไม่เจอ
ไม่มี
อืม
ก็พอถามว่าแล้วนาฬิกาอยู่ที่ไหนเขาตอบว่าเขาซื้อมาขายไป
อืม
แต่ประเด็นหลักอยู่ที่เซฟเมื่อกี้นี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่า
อ๋อ
ถ้ามีคนติดตามเขาจริงๆเนี่ยก็จะรู้ว่าก่อนหน้านี้เขาได้มีการซื้อเซฟหนึ่งมาซึ่งในนั้นเนี่ยมันจะเป็นกล่องหมุน นะฮะเป็นกล่องหมุนคืออะไรก็คือใช้นาฬิกาเนี่ยใส่เข้าไปแล้วมันก็จะหมุนอยู่ในนั้นนะเพื่อให้นาฬิกาเนี่ยมันเดินอยู่ตลอด
อืม
นะฮะก็จะมีริชาร์ดมีอะไรใส่ในนั้น
ค่ะ
ประเด็นคือณวันนี้เซฟที่เขาเอาไปเนี่ย ยังเปิดไม่ได้
อืม
ถามว่าทำไมถึงเปิดไม่ได้
อ่า
คำตอบคืออะไรรู้ไหม
ไม่รู้
เขาบอกเขาจำรหัสไม่ได้
ฮะ
เอ้า
เนาะ อืม
ถ้าจะเอาของมาใช้ก็ไม่ได้หรอ
คือทั้งสองคนเนี่ยบอกว่าจำรหัสตู้เซฟไม่ได้
ค่ะ
ก็เนี่ยฮะสุดท้ายถามว่าอ้าวแล้วปคบสามารถงัดเลยได้ไหมก็บอกไม่ได้มันก็ต้องส่งไปที่ปปง
อืม
อ๋อ
อ๋อเขาบอกเขาจำรหัสไม่ได้
เขาบอกว่าจำรหัสไม่ได้
อืม
ก็เนี่ย มันก็เป็น ระบบแบบประมาณอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เป็น <coughs> สิ่งหนึ่งซึ่งทำให้ตำรวจเองก็เลยรู้สึกว่า ขณะเดียวกันเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในก่อนที่จะมีการประกันตัวเนี่ยก็ก่อนที่ถูกจับไปเนี่ยก็มีพฤติกรรมในการ
ค่ะ
ยักย้ายถ่ายเทหรือเปล่า
อ่า
เขาก็เลยกังวลใจว่าถ้าเกิดว่าสุดท้ายคุณออกมาคุณอาจจะไปยักย้ายถ่ายเทได้เขาก็เลยคัดค้านการประกันตัว
อืม
ก็มีเรื่องของเนี่ยแหละฮะผมเชื่อว่าไอ้เรื่องของการยักย้ายถ่ายเทแล้วก็เรื่องของอัตราโทษสูง
สูงเห็นว่ามีผู้เสียหายเขาไปร้องเรียนว่าแบบกลัวการหลบหนีอะไรเงี้ยเพราะว่ามีเรื่องของโทษแล้วก็
นะครับ ใช่แล้วก็มีคนจะไปคัดค้านการประกันตัวด้วย
อ่า
รวมถึงเรื่องต่อไปเนี่ยก็จะมีเรื่องของอินฟู
อ่าที่
ใช่กำลังจะบอกว่ามีการขยายผลไปเรื่องนี้
นะอินฟูเนี่ยที่มีการไป ไลฟ์นะครับทีเนี้ย ด้วยความที่ทั้งสองคนเนี่ยก็มีกิจการหลายอย่าง
อืม
นะทั้งอาหารเสริมเอ่ยทั้งขายทองทั้งนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ต้องแยกเป็นเรื่องๆไปคือเรื่องนี้ความผิดมันเกิดขึ้นถึงเรื่องของทอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเขาตำรวจเชื่อว่าตำรวจเนี่ยน่าจะเรียกคนที่ไปไลฟ์เกี่ยวกับทอง ส่วนลูกอินฟูที่ไปเกี่ยวข้องกับอาหารเสริมผมเชื่อว่าอันนั้นอาจจะ
ไม่เกี่ยวข้องเท่าไหร่
ไม่เกี่ยวเท่าไหร่ เพราะความผิดมันเกิดขึ้นจาก ตรงนี้แต่ถ้าเกิดก็มีการขยายผลไปถึงตรงนั้นไอ้นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่อง
อ๋อแต่เบื้องต้นก็คือคนที่ไปไลฟ์เกี่ยวกับทอง
อ๋อแน่อันนี้แน่นอนเลย
ดีมาก เสียงมีเสียงจ้ะ
นะฮะก็คือไปเป็น
อืม
อาจจะเป็นการสนับสนุน
อืม
อืม
เหมือนวันนี้พี่ได้คุยกับจ๊ะ
วันนี้พี่หนุ่มสัมภาษณ์จ๊ะ
ใช่วันนี้พี่ได้คุยกับจ๊ะ
เหมือนพอจ๊ะเขาบอกว่าเหมือนเป็นอินฟูที่ไปบ่อยสุด
เป็นคนแรกที่เปิด
เหมือน10 กว่าครั้ง
ใช่ใช่แต่ว่าจ๊ะแล้วก็เขาก็บอกเขาก็สามารถดีแคร์ตัวเองได้เขามีหลักฐานเขามีนู่นนี่นั่นอะไรแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ร้านถูกไหมคะอืม
มันก็จะมีเรื่องของสนับสนุนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแหละ
อ๋อ แบบว่าเหมือน แล้วอย่างน้องที่ได้บทและสดชื่นนะคะน้อง
เจนนี่
ก็ด้วย
เจนนี่เมื่อวานสัมภาษณ์เจนนี่
ใครก็ตามแต่ที่ไป
เกี่ยวกับทอง
เกี่ยวกับทองอ่ะ เพราะอันนี้เรื่องเป็นการกระทำความเกี่ยวกับทอง อย่างเช่นสมมุติว่าทองไปไลฟ์ขายไข่อย่างเงี้ยเป็นเรื่องทองเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มัน ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาแล้วอย่างวันนี้ที่คนไป200-300คนที่ไปรออยู่หน้าร้านทองที่ไปขายคืนนะพี่
เออแล้วได้เงินกันไหมน่ะ
ก็คือตามอัตภาพไป
ก็คือได้เขาก็ได้
ไม่ก็ต้อง
ไม่รู้
เงิน
ใช้คำว่าตามอัตภาพไปคือ
ว่าข้างหน้าเป็นยังไงตอนนี้
เอาผ้ามาลูก
ณเวลานั้นนะคือมีเงิน ไปคือเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นแต่ปัญหาว่าตอนนี้ใครเนี่ย
เท่าไหร่ ได้เท่านั้น
พอ
จะเป็นคนเบิกเงิน
มีคนเบิกเงินมาจ่าย
เออ
เออ
เนี่ย
คือ
คน
คนไปรอ
หลังจากนี้ปุ๊บพอเขาไปอยู่ในคุกแล้วไม่รู้ใครจะเป็นคนเบิกเงินมาจ่ายแล้วถูกต้องไหมล่ะ
อืม
แล้วก็ต้องจับตามองเรื่องนี้ด้วยนะเพราะว่า พอเป็นข่าวแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้กรณีของ
มันน่าจะ
ทองเนี่ย มันก็จะมีผู้เสียหายเพิ่มมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่า เขาอ่ะมีการประกาศว่าเขาขอรับคืนแค่ปี่เซียะ
อืม
ถูกไหมปี่เซียะไอ้8ตัวที่กำไลข้อมือ
อืม
อืม
แต่ในหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยต่อให้คนที่ไม่ได้ซื้อปี่เซียะไปซื้อทองอื่นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคืนนะเพราะว่ามันกลายเป็นเรื่องของการกระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องของทอง
อืม
มันไม่ได้เป็นการกระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องของปี่เซียะนะ
เพราะมันมีไอ้ไข่มันมีปีกหงส์ปีกอะไรอีก
แหวนเหวินสร้อยจี้ ทองอะไรต่างๆนานาเนี่ย ที่ทำให้คนเข้าใจผิดว่าซื้อมาแล้วไปขายได้แล้วขายไม่ได้อะไรเงี้ยมัน ก็มีโอกาส
อืม
เนี่ยนะฮะลองฟังเสียงจ๊ะดูนะ
อ่ะได้ครับ
วันนี้จะว่ายังไงบ้าง
จะย้ำนะคะหลายๆคนแบบว่าพอเขาหมดประโยชน์ก็ถีบหัวส่งอะไรเงี้ยจะไม่อยากให้ใช้คำนี้กับจ๊ะนะวันนี้จะมาเพราะความชี้แจงความต้องชัดเจนเพราะว่าพอเราเป็นคนของประชาชนเราต้องชัดเจนนะคะ แล้วจ๊ะก็ไม่รู้สึกว่าจ๊ะจะต้องมาเหยียบย่ำแม่ตั๊กหรือว่ามาทำอะไรที่แบบว่าซ้ำเติมนะคะ แต่เราต้อง เลือกความถูกต้องแค่นั้นเองเคียงข้างความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะเนี่ยคุณจาก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจเองเขาก็มีการเรียก
เนี่ยฮะ
อินฟลูเอนเซอร์รวมไปถึงดาราศิลปินที่เคยไปไลฟ์ก็เริ่มไปสอบปากคำแล้วเนาะ
แต่วันนี้ก็เห็นที่อินฟูเขาหลายๆคนที่ทยอยออกมาเขาบอกเขาก็ยินดีที่ไป
สอบปากคำให้การกับ
เพราะว่าบางคน
ก็
ตำรวจ
เขาบอกว่า
ดีแล้วนะฮะก็ไป เหมือนกับไปพบไปยืนยันตัวตนนะฮะไปยืนยันเจตนา
อืม
นะครับแต่ เรื่องบางเรื่องมันก็ คือไอ้เรื่องผมว่าไอ้เรื่องอาหารเสริมไม่เท่าไหร่แต่ไอ้เรื่องทองเนี่ย
ทอง
มันก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่ง
แล้วอย่างกรณีพวกแบบอย่างคนถามมาว่าอย่างพวกนอกจากนี้คือพวกซองแดงที่บอกว่าแล้วมีที่
ของแถมอ่ะเหรอ
ของแถมแล้วว่าที่บอกว่าได้จริงเหมือนหน้าไลฟ์เหมือนให้เยอะและสุดท้ายเหมือนดาราหลายคนก็ไม่ได้เหมือนรวมค่าตัวไปด้วยอะไรเงี้ยมันจะเข้าข่ายไหมพี่แบบว่าต้อง
มันก็อาจจะต้องแยกกันออกไปเพราะอันนี้มันยังไม่ได้ไปถึงตรงนั้นไงอันนี้มันเอาแค่เรื่องของทอง
เหมือน
เรื่องของทอง
ก็คือทองไม่ได้มาตรฐานถูกต้องไหมทองไม่มีคุณภาพ
คือมันไม่ใช่มีคุณภาพแต่มันเหมือนกับเป็นการเรื่องของฉลาก อันนี้เขาเริ่มต้นนับหนึ่งจากเรื่องฉลากก่อน
อืม
แล้วก็ไปเรื่องของพอเรื่องฉลากเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่ตรงข้อเท็จจริงไอ้ที่ 99.99 พอมันเป็นข้อเท็จจริงเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นเรื่องของ โฆษณาเกินจริงนู่นนี่นั่นชวนให้แบบคนหลงเชื่ออะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บมันก็ไปเข้าข่ายเรื่องของ ขายที่ไหนอะขายในออนไลน์ก็ไปโดนพรบคอม นะฮะพรบคอมเสร็จปุ๊บมันก็มีการเชื่อมโยงไปถึง ไอ้ฉ้อโกงประชาชน นี่ยังไม่จบนะเดี๋ยวไล่ไปถึงเรื่องฟอกเงินอีก
อา
เออใช่
ว่าไปฟอกเงิน
เพราะมันมีทั้ง
เดี๋ยวจะไปถึงฟอกเงินอีก
เขาไปเช็คเรื่องของรถต่างๆหรือว่าทรัพย์สินที่มีใช่ไหมคะอืม
อ้าวถูกไหม นั่นแหละ
แล้วเส้นทางการเงินอีกเนาะ
ใช่ อะก็เดี๋ยว
นั่นแหละก็ โอ้ต่างกรรมต่างวาระแล้วก็ส่วนในเรื่องของ ข้าวของต่างๆนานาเนี่ยก็ต้องไปตามสืบว่าอยู่ที่ไหน
เอาแล้ว พี่หนุ่มแล้วอย่างนี้สมมติคนที่แบบว่า แบบถ้าไม่ได้เลยสมมติถ้าเกิดมันตัดสินไปแล้วหรือคือตอนนี้มันคนเยอะอะพี่เราต้องทำใจเงี้ยเหรอคะ
คนที่ยังไม่ได้เงิน
สุดท้ายถ้าเกิดว่าตกเป็นผู้เสียหายจริงๆแล้วมันไปคดีมันถึงที่สุดจริงๆแล้วไม่มีเงินแม่งจริงก็ต้องไปยึดทรัพย์กัน
ไปยึดทรัพย์แล้วมาแบ่งกันไง
แล้วก็ต้องมาแบ่งกันตาม
เพราะสงสารวันนี้อย่างของแม่บ้านของคุณพี่ตั๊กมยุราก็ที่ไปไอ้ไข่มาเขาก็
อืมบางคนมาจากกัมพูชาก็มีต่างประเทศก็มีเดินทางกันมาเพื่อจะมาแบบเอามาคืนน่ะ
เลยแบบไม่บางคนแบบเออมันน่าสงสารมากเลยอะ คือบางคนเขาว่ามันก็เงินไม่กี่ร้อยแต่มันบางคนมันไม่ได้จริงๆอะ
อืม
คือเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้คนแบบคนไทยได้ตื่นรู้เหมือนกันนะในบางมุมในบางเรื่องนะครับเพราะอะไรเพราะว่า จริงๆแล้วต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนว่า ไอ้เรื่องแบบนี้มันจริงมันเกิดขึ้นใกล้ๆตัวเรามากเลยนะแต่เราอาจจะไม่ได้มองเห็นไงมันเริ่มจากอะไรเริ่มจากการที่ แม่ค้าใช่ไหมโอเคเขาอยากต้องการที่จะแบบ
ไลฟ์
ร่ำรวยหรืออะไรทำแบรนด์ที่มันติดเขาจะเริ่มจากอะไรเริ่มจากสร้างตัวตน
สร้างตัวตน
สร้างตัวตนต้องมีตัวตน คือตัวตนคืออะไรก็คือจริงๆแล้วคือบางทีเนี่ยเขาไม่ได้เป็นนักร้องไม่ได้เป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเขาก็ต้องพยายามสร้างให้ตัวเองเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์
อืม
ถูกไหมนี่สร้างยังไงอ่ะมันมีหลากหลายเนี่ยร้องเพลงทำคลิปแต่งนู่นนี่นั่นคือตามที่เราเห็นอยู่แต่บางคนก็จะใช้วิธีการทำบุญ
อืม
ทำบุญสร้างคอนเทนต์ทำบุญนู่นนี่นั่นมีคนจนใช่ไหมฉันไปช่วยเนี่ยไปถ่ายคลิปนู่นนี่ลองดูนะแม่ค้าอยู่นี่นะคนแก่คนนี้คนจนคนป่วยคนนี้เขาลำบากเดี๋ยวเราจะเอาเงินไปให้ก็นะก็ถ่าย
เพราะคนไทยใจอ่อน
สร้างตรงนี้เสร็จปุ๊บพอสร้างเสร็จเนี่ยก็จะมีตัวตนละ
อืม
คนจะรู้จักว่าคนคนนี้ช่วยเหลือคน นู่นนี่นั่นต่อจากนั้นจะเป็นอะไรพอสร้างตัวตนเสร็จก็จะเป็นการสร้างแบรนด์
อืม
สร้างแบรนด์คือวิธีการอะไรก็คือเนี่ยตอนนี้เรามีสินค้าอันนี้นะสินค้าอันนี้มันดีมากนะเพราะอะไรเพราะว่าคนเชื่อถือเขามีตัวตนแล้วพอมีตัวตนคนที่จะเชื่อถือว่าอ๋อนี่คือตัวตนของเขาเป็นแบบนี้เขาสร้างแบรนด์แบรนด์น่าจะเชื่อถือตามตัวตนก็ซื้อพอซื้อเสร็จปุ๊บวิธีการต่อไปคืออะไร ก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับ ตัวแทนจำหน่าย
อ๋อก็เลยไประบบตัวแทน
อ่ะ การสร้างตัวแทนจำหน่ายทำวิธียังไง โชว์เงินโชว์ทองโชว์รถโชว์ของหรูแล้วจะใช้คำพูดว่าใครอยากเป็นเหมือนฉัน ก็
นี่สิ
ทำแบบนี้สิเป็นตัวแทนของฉัน
เออ
นะเสร็จปุ๊บ เขาก็จะไหลเข้ามาเพราะตัวแทนก็อยากจะเป็นเห็นว่าร่ำรวยเห็นว่าแบบมีชื่อเสียงโด่งดังก็อยากจะรวยก็จะไหลเข้ามาเป็นตัวแทนนี่เป็นวิธีการต่อไปละ พอหลังจากนั้นวิธีการกระทำความผิดมันเกิดขึ้นต่อเนื่องจากอะไร ก็ต้องบอกว่า พอได้เงินมาเสร็จปุ๊บก็อาจจะไปคุยอันนี้ใช่ว่าอาจจะไม่ได้หมายถึงทางคุณตั๊กนะหมายถึงทั่วๆไปอ่ะก็อาจจะเป็นการไปตกลงกับตัวแทนว่า เอางี้ซื้อของฉันเนี่ยไม่ต้องโอนเข้าบัญชีไม่ต้องโอนเข้าบริษัทนะเอาเงินสดมา เงินสดก็มาลากกันมาเป็นกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าเอารับเงินสดรับเงินสดเสร็จก็เอาเงินสดไปทำอะไรซื้อนาฬิกาซื้อรถซื้อเนี่ยเอาเงินสดมาทำไมไม่จ่ายภาษี เสร็จปุ๊บเอาเงินไปซื้อสินค้าต่างๆนานาซื้อบ้านไปซื้อที่นั่นคืออะไร
แปลงเป็นทรัพย์สิน
ฟอกเงิน
อ๋อ
มันก็จะวนเห็นไหมฮะมันจะเป็นระบบแบบนี้
อืม
มันจะเป็นระบบเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องระวัง
ค่ะ
ทำอะไรก็ต้องระวังเวลาจะซื้ออะไรกับใครก็ต้องระวังการจะไปไลฟ์อะไรกับใครก็ต้องระวังเหมือนกัน
อืม
อันนี้มันก็เป็นอันนี้มาเตือนกันนะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณตั๊กก็เป็นแบบนี้นะหมายความว่ามันมี คืออยากให้เห็นว่าเวลามันครบองค์มันเป็นแบบนี้
อืม
มันเริ่มต้นจากอะไรมันเป็นเหมือนกบอ่ะมันเป็นลูกออสอ่ะ มันก็แบบ
มันเป็นแบบวัฏจักร
วัฏจักรของมันอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนาะประมาณนี้แหละ